วันนี้แม่ค้าเขามาเก็บมะกรูดจ้ามาเก็บมะกรูดเก็บเอง เก็บเองเลยนะเนี่ยเขาเก็บเองเลยนะเขาให้โลละหกบาทไม่รู้จะได้กี่โลนะ เยอะมากเลย อืม แก่ดีจังเลยเนี่ย แก่ไม่ไม่ค่อยมีน้ำหนักหรอกมันแก่ ไม่เคยคิดว่ามะกรูดมันจะมีคุณค่าเนาะปล่อยทิ้งไว้ตั้งหลายปีเป็นสิบปีแล้วเนี่ยที่มันเป็นลูกแล้วเราไม่เคยทำอะไรมันเลย อย่างมากก็แค่เอามาหั่นทำยาเลย ไม่ไม่คิดเลยว่ามันจะมีราคาขนาดนี้ มันจะถึงหรือ เบามากเลยอ่ะ
ว่าตัดงานดีหลายงาน
<laughs> นึกว่าแล้วมันต้องมีเหตุ ถ้าว่าตัดงานถิ่มเขาก็มาถามสื่อ
ตัดงานนั่นออกงานนั่นสิได้เป็น
เออ
สิและพอพี่
รู้ว่ามันโวงานน่ะมันหน่วยโดกแห้งเนี่ยมันมันโกงลงเบิดอารมณ์หน่วยมันโดกค่ะ
ไอ้สิหูว่ามันสิว่า
มันมาสิได้ประมาณเกือบหกสิบโลสั่นทับเบิ่งกันแต่ว่ามันจะได้จักกิโล หลายคักเนี่ยมึงแน่อู้ย
ที่มันเก็บได้ก็กิน
เออเก็บออกในต้นมันสิบ่ได้นี่เนาะเสียดายไอ้ต้นมันส้วมเบิดอารมณ์มันไปเลี้ยงหน่วยมันหลายค่ะ มันสิได้มีเวลานี่เนี่ย
ต้นกระถินนะ
ใครมีมะกรูด ใครมีมะกรูดบอกได้นะเดี๋ยวจะ สั่งเขาไปเอาให้ มีกระทิ้งจ้ะมะกรูดไม่ค่อยมีค่าอะไรหรอกหลายคนก็ปล่อยทิ้งไป
ย่ายใส่ปุ๋ยสิบห้าเด้อ
หื
ฮะ
ใส่ปุ๋ยสิบห้า
พ่อก็ได้ใส่สักเทื่อคุย
บ่บ่พื้นผมซอยไปหมดแล้วให้ย่ายขุดใส่ กิ่งตัวนั้นบ่ตัดนั่นร้อย
โอ้
อืม
กิ่งนั่นมันได้บักหลายพุ่นเลย
เพราะ
ฮะกิ่งครึ่งโล
กิ่งนั้นมัน อืม
สิบสี่
จ้ะสิบสี่
ไหนล่ะ โลสิบสี่หนักอ่ะปกติสิบสองโล
นะ
เก่งนี่ปกติสิบเก้านี่เกิน
แต่พี่ว่ามันมันมันเบานะมันมันแก่แล้วมันจะเบานะ
ก็มันมันพอดีได้น้ำหนักครับ
อืม
นี่น่าจะเกินยี่สิบ
ก็ปลูกหลาย
อืม
อยู่บ้านมันต้นน้อยมันหน่วยหลายแต่ว่าต้นน้อยต้นน้อยบอก
ใครมีต้นมะกรูดบอกนะเดี๋ยวจะให้เขาไปช่วย เก็บไป นั่นให้ดีกว่าทิ้ง ดีกว่าทิ้งเปล่าๆเนาะ เขาเก็บเองเลยจ้ะเราใส่เขาก็แนะนำให้ใส่ปุ๋ยปุ๋ยอะไรนะเมื่อกี้ ฮะปุ๋ยอะไรนะ
สิบห้าสูตรสิบห้า
ปุ๋ยสิบห้า มาเก็บมะกรูดจ้า ต้นเดียวเนี่ยโหเสียดายแม่ตัดทิ้งไปตั้งกิ่งมาเริ่มเลย ครึ่งต้นเลยมั้ง เหรอโอ้ เหรอ อืมพี่ก็ว่านึกว่ามันจะไม่ได้เยอะนะเนี่ยเห็นมองมามันยังคุยกับแม่อยู่แม่มันทำไมมันร่วงหมดแล้วเหรอมันบางๆไม่แทบจะไม่มีต้นเออมันย้อยเพราะว่าลูกมันดกจัด
ถ้าถ้าบ่ตัดทิ้งอ่ะ
เพราะเวลาขับรถ
มันได้เป็นร้อยโลเลย
จ้ะจ้ะ
ถ้าติดลูกมันดูไม่ยากมันจะโน้ม
อืมเนี่ยเยอะเลยเห็นไหม เน่าทิ้งทุกปีเลย เป็นลูกมาจะสิบปีแล้วมั้งไม่เคยได้ขายเลยเพราะว่าไม่รู้จะไปขายที่ไหนเนาะนี่เขามาเก็บเองเลยจ้ะตัดเองทุกอย่างเลย เขาบอกถ้าหน้าแล้งเขาซื้อแพงมากเลยสิบกว่าบาทแล้วนะ เนี่ยแล้วเราก็ ไม่รู้เนาะ ตัดทิ้งก็ เยอะเลย